มาต่อนะครับพอดีแบบมีธุระนิดหน่อยก็คือเราเริ่มจากน้อยๆก่อนเราอย่าเพิ่งไป คาดหวังอะไรมากเราต้องทำเพื่อเอา knowledge ก่อนถือว่าในหน้า TikTok เนี่ยนะเราต้องทำเพื่อเอา knowledge หรือเอาความรู้ก่อนเราไม่ต้องไป ใส่อะไรมันมากเพราะว่า สิ่งที่เราใส่อาจจะไม่ถูกต้องเคยฟังคำนี้ป่ะ จริงๆในหน้า TikTok กับก่อนที่ผมจะเขียนหนังสือผมทำมาก่อนนะ ผมเป็นอย่างทุกคนแหละเราคิดว่าอย่างเงี้ยมันดีแต่สิ่งที่เราคิดมันไม่ถูกไงเหมือน ก่อนที่ผมจะมาทำช่องปัจจุบันที่เขียนในหนังสือนะ ผมเคยทำช่องรีวิวไฟโซลาร์เซลล์ทำตามเขา ผมบอกได้เลยคุณทำตามเขาไม่มีวันสำเร็จหรือสำเร็จยากได้ยากอย่างเช่นสินค้าขายดีแหละไฟโซลาร์เซลล์ของเป็นไฟถนนของยี่ห้อหนึ่งโอ้โหเขาขายกันเป็นแสนเราไปแสขายตามอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราขายตามคนอื่นนะคือเรากำลังตามเขาอยู่ คือเราตามเขาอยู่แต่ถ้าเกิดเราหาอะไรใหม่ๆ ทำไปเหอะไม่ต้องไปคาดหวังคือถ้าเกิดการที่เราเลือกสินค้าขายดีมาขายอยู่แล้วนะ แสดงว่าคุณคาดหวังเพราะว่าอะไรคุณเลือกสินค้าขายดีไงคุณอยากขายดีกับเขาบางคนบอกว่าไม่ได้คาดหวังอย่ามาโม้เลย คุณเลือกสินค้าขายดีเพราะคุณอยากขายดีไงแต่ ถ้าเกิดคุณทำไปเหอะคือคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรมากคุณทำเพื่อเอาความรู้เนี่ยอย่างผมนะ ตอนแรกอะ ทำไปปุ๊บ ยังไม่มีความรู้ไง คิดว่าเอ๊ะมันต้องอัดอย่างงู้นอย่างนี้ อัดยังไงก็ไม่ติดตั้งใจทำ จนรู้สึกท้อ รู้สึกท้อ เฮ้ย สระว่ายน้ำเว้ยสระว่ายน้ำ จะโดดลงแบบยากุซี่ไงโดดลงไปปุ๊บเลยทำไปปุ๊บรู้จักท้อ เราก็ต้อง ผมก็กลับมาจุดที่อัดอะไรก็อัด คือ TikTok เนี่ยผมบอกได้เลยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ดูเนี่ยคุณเชื่อป่ะเนี่ยคลิปไม่ต้องมีบ้าบออะไรมากเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยเห็นปะ ไอตัวนี้นี่ดูนะ เนี่ย ผมแค่เอามาเปิดแล้วก็แบบถ่ายตอนไหลให้ดูคนก็ดูผมแค่ฉีดคนก็ดูแล้วไม่ต้องไปบอกหรอกว่ามันทำงานอะไรยังไง TikTok เป็นแพลตฟอร์มง่ายๆ simple simple แค่ว่ามันทำยังไงไม่ต้องไปลงลึกผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ ไฟโซลาร์เซลล์ ไฟโซลาร์เซลล์อันเนี้ย ถ้าทำแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะ แพลตฟอร์มสำหรับคนซื้อเยอะนะคือคุณจะต้องถ่ายเลยนะว่าแสงตลอดทั้งคืนมันเป็นยังไงมีเครื่องวัดแสงเนี่ยไงเราตอนแรกอะ เราไปคาดหวังเราคิดว่าทำอย่างนี้คนเขาจะซื้อแต่ปะเราทำคลิปแบบคุณภาพเราไปติดภาพจำเดิมๆเนี่ยในอย่างไอ้ตัวนี้เนี่ยแต่อันนี้ไม่ได้ทำ TikTok นะอันนี้ทำอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยอันนี้ถ่าย อันนี้ผมถ่ายเห็นปะถ่ายปุ๊บจริงๆมันมีเครื่องวัดแสงด้วยนะ เนี่ยนี่โต๊ะประชุมบอสมันมีเครื่องวัดแสงด้วยนะ ไหนว่าเครื่องวัดแสง นี่อันนี้เป็นเครื่องวัดแสงเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องวัดแสง จริงๆมีเครื่องวัดแสงด้วยนะวัดว่าเนี่ยตอนนี้แสงเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยถ่ายแบบคุณภาพ แต่ TikTok บางเรื่อง เขาไม่ได้สนใจเขาสนใจอย่างเดียวตรงปกไหมโคมใหญ่ไหมแค่นั้นแหละ <laughs> เห็นป่ะตอนแรกอะ เราเข้าใจว่าเอ๊ะอย่างนี้คือคุณภาพแต่ คุณภาพไปแต่คนเขาไม่ดูไงคือผมถามหน่อยซื้อของบางครั้งอะซื้อของเล็กๆน้อยๆอะมันต้องไปดูอะไรเยอะป่ะคนเขาก็ซื้อไปขอให้มันตรงกับสิ่งที่เห็นความเข้าใจของ TikTok นะตอนแรกอะผมถ่ายโอ้โหวัดแสงอะไรอย่างดีเลยจนสุดท้ายก็ ไม่ปังก็เลิกทำเหมือนทุกคนเลยเนี่ยผมทำมาก่อนทุกคนอีกเอาจริงๆนะแต่ทำไปได้ประมาณอาทิตย์นึงก็เลิกทำไงเพราะว่าเราทำวันละคลิป ใจฟุบอย่างดีทำตั้งใจอย่างดี บางครั้งเราก็แบบเอาสินค้าที่แบบว่าโอ้โหเห็นเขาขายดีขายตามแหมเชชู่ เฮ้ยเชชู่เพิ่งมาตอนหลังเชชู่ไม่ได้ทำเชชู่ซื้อมาใช้เอง แต่ไอ้แบบไฟมันจะมีไฟที่ถ่ายดีไฟฉายอะไรอย่างเงี้ย ทำตามเขาแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เลิกทำไปพอมาเดือนสิงหาจริงๆเนี่ยถามว่าผมเริ่มตอนนี้มันช้าไปไหมเอาจริงๆไม่ช้านะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแหละ เพราะว่าจริงๆอะผมก็รู้จัก TikTok ก่อนผมก็เริ่มก่อนแต่ตอนนั้นมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เริ่มตอนนี้เหมาะเพราะว่า TikTok มันเอาจริงกับเรื่องพวกผิดกฎอะไรอย่างเงี้ย มันจัดหนักมากฉะนั้นอะมันจะเหลือแต่คนที่ทำคอนเทนต์ที่แบบไม่ผิดกฎแล้วผมก็มั่นใจเลยว่าผมทำไม่ผิดกฎ ไอ้ผิดกฎก็อย่างเช่นจานหมุนอะไรอย่างเงี้ยคือผมหนีมาจากไอ้บานส้มที่มันแบบจานหมุนหมุนเท่าไหร่มันก็ไม่โดนแบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ TikTok ล่ะแจ้งละเมิดบางอันก็ไม่บางอันก็บอกว่าไม่พบละเมิดบางอันก็บอกละเมิดเนี่ย เราก็ทำไปทำไปเหอะอย่าไปคิดอะไรมาก TikTok อะถ้าโมคิดเราจะทำได้น้อยทำให้ได้มากที่สุดสำหรับมือใหม่นะแล้วพอทำเพื่อเอาความรู้ก่อนเพราะคุณไม่รู้ไงอะไรคือสิ่งที่ TikTok มันชอบ เหมือนกันเดี๋ยวเดือนหน้าผมมีแผนว่าผมจะเปิดช่องที่รีวิวโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะ เห็นปะ จะให้ดูกันเลยว่าระหว่างตอนที่เราไม่มีความรู้กับตอนที่มีความรู้แล้วมาได้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์อันไหนมันจะปังกว่ากันเห็นปะ แต่ เปิดตอนแรกมันไม่ปังตอนหลังทำไมปังเพราะว่าเราเอาความรู้ก่อนตอนแรกอะคุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก คุณทำไปเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ recap ความรู้ให้เลยนะตอนแรกเนี่ย PU โฟมเป็นสินค้าชิ้นแรกแล้วก็เป็นน้ำยาถูพื้นหมาแล้วก็เป็นยาฉีดกันยุงแล้วก็มาอะไรอีกวะ แล้วก็ ยาฉีดกันยุงเสร็จแล้วก็มา เนี่ย ไอเนี้ยผมขายได้แล้วTikTok อ่ะมันเป็นแพลตฟอร์มของแล้วก็มามันก็มาเรื่อยๆอ่ะเห็นอะไรก็ลองเอามาทำตาม บางครั้งอ่ะคุณต้องทำให้มากพอเนี่ยอันนี้ผมขายได้แล้ว ตอนแรกทำยังไงก็ไม่มีคนซื้อนะ ทำยังไงก็ไม่มีคนซื้อแต่วันเนี้ยเอามาถ่ายรีวิวเนี่ยขายได้แล้วแล้วซื้อทีเดียว3อันด้วยนะคือตลาดคนแต่งบ้านบอกได้เลยถ้าเกิดสมมติทำไปคือบางครั้งอะเราทำไปคนที่ดูเขาอาจจะยังไม่ซื้อเพราะว่ายังไม่คนที่ซื้อเขาอาจจะยังไม่ได้ดูฉะนั้นอะเราทำไปเยอะๆTikTok ผมบอกอย่างนี้ทำไมต้องทำไปเยอะ เพราะว่าเวลาทำอะมันจะนำส่งประมาณ200-300ไอ้200-300อะบางครั้งเขาอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปเรา คนดูอาจจะไม่ได้ซื้อ คนซื้ออาจจะไม่ได้ดูเราทำไปสักวันคนที่มันจะซื้อมันก็ได้ดูเนี่ยซื้อ3ดวงด้วยไอ้ตัวนี้ดวงละ299 3ดวงก็เกือบพันเป็นไฟสไตล์จีนสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเห็นปะ ว่า TikTok น่ะคุณทำไปเถอะแรกๆทำไปทำไปหาความรู้แล้วก็มันจะเจอลู่ทางมันจะเจอลู่ทางแล้วสินค้ามัน ต้องทำหลากหลายบอกได้เลยมันไม่มีสินค้าไหนอยู่ตอนนี้ผงโรย่าผมก็เริ่มแบบ drop แล้วก็มีสินค้าใหม่มาที่ผ่านมาเนี่ย ได้เยอะเพราะว่ามันมีสินค้านางฟ้า ได้ยอดแบบ the แบกแต่ตอนนี้สินค้านางฟ้าหมดตอนนี้ก็เหลือได้วันละประมาณ200-300ก็พอได้นะมัน200-300มันคือยอดจริงของวันที่ ของ จริงๆนะ ตัดยอดวันที่20นะผมได้ค่าคอมประมาณ10,000 20วันก็ตกวันละประมาณ500ตกวันละประมาณ500แต่ช่วง20ถึง27ผมไปเจอสินค้าที่ค่าที่มันติดไม่ได้ไปเจอหรอกทำไว้นานแล้วแหละแล้วมันก็ติดพอติดปุ๊บมันก็แบบรัวๆเลย แล้วค่าคอมมันก็แบบกระโดดมากเลยมันเป็นเหตุผลที่เราควรทำเยอะๆแต่ตอนนี้ของหมดไปแล้วรอต้นเดือนเข้าจริงๆมันหมดไปรอบนึงแล้ว ไอ้หมดรอบแรกอ่ะมันยังมันพอขายได้แต่มันยังไม่ปังแต่รอบนี้แบบโอ้โห ใช้คำว่าแบบ วันละพันเฉลี่ยวันละพัน7วันติดนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับการทำนายหน้า TikTok เราอย่าไป แรกๆอ่ะเดี๋ยวสรุปนะเดือนแรกเราทำเยอะๆเพื่อเก็บความรู้แล้วก็เอาความรู้เอาไปแบบต่อยอดต่อไปคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากสวัสดีครับไปทำคลิปต่อ ไปแล้ว